นี่เลยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะผลงานเรา
ครับ ตอนนี้
หายไปคนก็ถามถึง
ครับจริงๆไม่ได้หายไปไหนฮะถ่ายมารีเริงระบำนะครับผมก็ มันต้องถ่ายกันยาวนิดนึงเพราะว่าจะต้องมีถ่ายทั้งละครแล้วก็ถ่ายทั้ง part โชว์ร้องเพลงด้วยครับ
แต่ช่วงนี้มาดูเหมือนว่าเราดูล่ำขึ้นแบบ
ใช่ ดู
กล้าม
ครับ
กล้ามใหญ่
ขึ้นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรครับ
ดูดูแลตัวเองมากขึ้น
กลับมาเล่น กลับมาเล่นฟิตเนสแบบจริงจังจริงจังอีกครั้งเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอาจจะต้องมีฉากบางฉากในมารีเริงระบำที่แบบ เซอร์ไพรส์อ่า
ไม่ได้แบบถ่าย
เรียกได้ว่าโชว์ซิกแพคนี้ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับเดี๋ยวรอดูกันดีกว่า
แต่ไม่ได้ถ่ายแบบเพื่อโชว์กล้ามอะไรอย่างนี้ไหม
ยังครับยังเดี๋ยวอาจอาจจะถ่าย
เราไม่อยากถ่ายบ้างเลยเหรอคะ
ก็ รอให้ตัวเองพร้อมอะครับแล้วก็จริงๆก็ชอบถ่ายแบบอยู่แล้วด้วยครับ
เหมือนได้ฟิตมาไหมเอ่ย
มีติดต่อเข้ามาไหมคะ
มีติดต่อไหมตอนนี้ยังไม่มีครับผมอืม
ถ้าเกิดมีเราจะเอา
น้ำหนักเราดูเหมือนขึ้นด้วยไหมครับ
อะไรนะครับ
น้ำหนักเราดูเหมือนขึ้นด้วย
ใช่ครับน้ำหนักขึ้นเพราะว่าเราเอ่อตอนนี้อะครับประมาณสามโลครับเพราะว่าเพิ่งบิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไป burn ออกให้หมดนะครับ
คนทักเยอะไหมครับแจ็ค
คนทักเยอะไหมเหรอครับก็ ก็มีคนทักมากขึ้นเพราะว่าเวลาอยู่ในกองแบบก่อนจะแต่งหน้าทำผมนี่เขาจะให้ใส่เสื้อกล้ามไหมครับก็จะมีคนทักมากขึ้น
อันนี้ผู้ใหญ่ขอให้เราแบบ
ฟิตขึ้นหรือเปล่า
เพิ่มอะไรอย่างนี้ป่ะ
พอดีก็คุยกับพี่ไก่แล้วพี่ไก่บอกว่าเออมีฉากที่จะต้องแบบอ่าเต้นอะไรเงี้ยแบบถอดส้งถอดเสื้อก็ไปฟิตมาหน่อยผมก็ต้องไปบิวจริงจังผมว่าเฮ้ยพี่ไก่ผมขอเวลาสักหนึ่งเดือนละกันอะไรเงี้ยครับ
นึกว่าเกิดเราละครออนก็ได้เห็นหุ่นฟิตๆของแจ็คแน่นอน
แน่นอนครับ
เป็นกำไรคนดูหรือเปล่าคะ
ถ้าเรา
<laughs> เป็นกำไรเหรอครับก็คืนกำไรแล้วกันครับผมอืม
ถ้าเราชอบไหมครับแบบหุ่นแบบเนี้ยมีกงมีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมมากกว่า
คือจริงๆมันก็ดูดีสุขภาพดีครับผมผมชอบอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายด้วยคือมีแรงบันดาลใจในการทำครับก็เหมือนกับว่าแรงบันดาลใจก็คืองานพอเราเราต้องโชว์อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเล่นแต่ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้จริงจังมากครับ
ตั้งแต่ล่ำขึ้นนี่มีคนชมบ้างหรือยังคะว่าหุ่นแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีบ้างเรื่อยๆครับ
เตรียม เตรียมขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของเก้งเก้งกวางเลยหรือเปล่าคะ
<laughs> ขวัญใจเลยครับปกติยังไม่เป็นอีกครับ <laughs> ก็ดีใจคือมีคนรักก็ยังดี ดีกว่ามีคนเกลียดอะครับอืม
อ่าความรักนะคะตอนนี้กับปุ๊กลุกยังเดินคุยกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
เอ๊ะยังไงมายังไงนะคนนี้ครับผมก็ตอนนี้อะครับก็ก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับอืม
ไม่ค่อยได้คุยนี่คือไม่ไม่เดินหน้าจีบไม่เดินหน้าความสัมพันธ์แล้วเหรอคะ
ทำไมคะโอกาส
คือก็คุยกันแซวๆกันใน อินสตาแกรม บ้างแต่ว่าก็แบบไม่ได้คุยกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วมันท้อหรือว่ายังไงคะฝ่ายหญิงเขาแบบดูใจแข็งเหลือเกิน
อ๋อต้องท้อเลยอะครับแหม
เออ
ผมไม่บอกกันไหนว่าผมเดินหน้าจีบเขาครับผมไม่ท้อตอนไหนเขาผมเมื่อบอกแล้วว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันแหละครับอืม
หรือว่าเป็นเพราะปุ๊กลุกมีข่าวกับหนุ่มๆเยอะเราก็เลยแบบว่าขอถอยดีกว่าอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่นะครับผม <laughs> จริงๆคือเหมือนผมก็คุยกับเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมยังไม่รู้เลยเขามีข่าวกับหนุ่มๆอะครับ
เดี๋ยวนี้ยังคุย
เออมี
อ๋อ
กันอยู่หรือเปล่าคะยังยัง
คุยกันอยู่หรือเปล่าก็ก็คุยบ้างครับอืม
แสดงว่าเราคุยกันประจำเลยเพราะว่าเราก็รู้ของเขาทุกเรื่อง
แหมทำไมต้องใช้คำว่าประจำด้วย <laughs> มันไม่ได้ไม่ได้ประจำขนาดแบบคุยกันทุกวันนะฮะอืมไม่ขนาดนั้นครับ
เหมือนตอนนี้แจ็ค
บ่อยขนาดไหนเอ่ย
บ่อยขนาดไหนอะครับ ก็ไม่ไม่บ่อยมากครับอืม
อ่าแล้วตอนนี้โอกาสลุ้นมีไหมคะ
โอกาสลุ้นเหรอครับ ลุ้นลุ้นลุ้น
เพราะว่าเหมือนแฟนคลับก็มีเชียร์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ ผมว่าก็ปล่อยเรื่องเนี้ยปล่อยมันไปเป็นตามธรรมชาติดีกว่าเกิดแบบความรักมันเหมือนความรู้สึกอะครับคือถ้าเราไปเร่งมันอะ เราก็จะทำมันไม่ดีอะครับปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
แสดงว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้แต่งเพลงร้องเพลงให้เขาฟังเลย
แต่งแต่งอยู่ทุกวันร้องอยู่ทุกวันแต่ว่าไม่ได้ร้องให้เขาฟังไงไม่ได้ส่ง เอ่อตอนนี้ไม่ได้ส่งครับ
จะมีเพลงเพื่อเขาเลยไหมครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ <laughs> ก็ผมก็แต่งเพลงไปเรื่อยครับแต่งจากบางทีคิดอะไรได้ก็แต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ณตอนนี้ยังเรียกว่าจีบอยู่ไหมเอ่ยกับคนนี้
ผมผมก็บอกครับผมไม่เคยใช้คำว่าจีบเลย
วันนี้วันนี้วันนี้จีบปะ
วันนี้ก็ยังครับก็คือเป็นคุยกันเป็นเพื่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยวนะต่อไปในอนาคตละคะ
ต่อไปในอนาคตเหรอครับ ก็อย่างที่บอกเนาะปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าถ้าความรักมันจะเกิดอะไรจะไปห้ามก็มันมันก็ไม่อยู่หรอกครับ
คือเขามีเสน่ห์มากขึ้นยิ่งสวยมากขึ้นอันนี้แบบเราหวั่นๆไหมว่าเออเราจะความจะลดลงอะไรอย่างนี้
ไม่จีบไปเลยอะค่ะ
เขามีเสน่ห์มากขึ้นวันๆหรือเปล่า ก็ดีครับผู้หญิงสวยผมก็ชอบอยู่แล้ว
หรือเป็นเพราะเราซุ่มคุยอยู่กับสาวนอกวงการหรือเปล่าคะ
ไม่จีบไปเลยอะคะเคยได้ตัด
สาวนอกวงการเหรอครับเออผมก็มีเพื่อนอยู่หลายคนเหมือนกันที่เป็นสาวๆอยู่นอกวงการนะครับ
มีใครมาวินไหมคะตอนนี้
มาวินนะฮะมาวินทวีผลไม่ใช่ฮะมาวิน ไม่มีนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนเหมือนกันหมดครับ